พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพยาสุนัข พระไตรปิฎก ขุททกนิกาย หน้า สามร้อยสามสิบหก เล่มหนึ่ง มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ริมน้ำในป่าใหญ่ ที่นั่นมีช้างแก่ตัวหนึ่งตายลง หมาตัวนี้จึงเข้าไปกินอวัยวะภายในท้องช้าง กินนอนอยู่ในท้องช้างนั้นจนอาหารข้างในหมด ท้องช้างเกิดแฟบลง กระดูกลงมาครอบเป็นกรงออกไม่ได้ ทุกข์ทรมานมาก วิ่งไปจนขนหลุด วันหนึ่งฝนตก ตัวช้างชุ่มจนช่องทวารเปิดออก หมาจิ้งจอกก็รีบวิ่งออกมาจากตัวช้าง เกิดความสลดใจว่า เพราะความโลภในอาหารจึงต้องมาทรมานเช่นนี้ เราจะต้องไม่เห็นแก่กินอีกต่อไป ข้อคิดที่ได้จากนิทานชาดกเรื่องนี้ รู้จักประมาณในการกิน จะได้รูปร่างที่สมส่วน